อรุณสวัสดิ์ครับพี่ๆครับ ผมดิฟจาก DEEP Camp ครับอรุณสวัสดิ์จากหนองแม่นากับอากาศหนาวๆยามเช้า เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆนะครับ มารู้จักกับเต็นท์ตัวหนึ่งนะครับ ที่พวกเราใช้นอนกันเมื่อคืนนี้นะครับ ตามผมมาเลยครับ ข้างหลังผมนะครับ คือเต็นท์ที่มีชื่อว่า Coleman นะครับ TP เวอร์ชัน2นะครับ325นะครับ มาดูกันว่าเต็นท์ตัวนี้มีความพิเศษยังไงครับ ตามมาครับ ครับ TP 325เนี่ย ใช้เทคโนโลยีของผ้าตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Tec Fiber ซึ่งผ้าตัวนี้เองนะครับ จะให้ความรู้สึกที่นุ่มนะครับ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะครับ ถ้าเราสัมผัสที่ผิวนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวของตัว TP นะครับ 325 เวอร์ชัน2 ตัวนี้นะครับ จะมีความคล้ายกับผ้า cotton นะครับ ซึ่งจะมีความนุ่มมากนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ด้านในนะครับ ก็จะมีการเคลือบกันน้ำนะครับ กันฝนได้อย่างดีนะครับ ระบายอากาศได้ดีมากสำหรับตัวผิวผ้าชั้นนอก TP 325นะครับ มีช่องระบายอากาศทั้งหมดนะครับ 3 ช่องนะครับ เริ่มจากตัวประตูหน้าสุดนะครับ ก็เป็นเวลโครนะเป็นตีนตุ๊กแกสามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็จะมีด้านบนอีก 2 ช่องนะครับ ซึ่งทำให้โฟลว์อากาศระบายอากาศได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในกัน TP 325เวอร์ชัน2นะครับ จะมีประตู 2 ด้านนะครับ ก็คือหน้ากับหลังนะครับ แล้วก็ประตูแต่ละด้านเนี่ยก็จะเป็น 2 ชั้นนะครับ โดยที่ชั้นแรกนะครับ ก็จะเป็นประตูเป็นมุ้งนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนที่ชอบให้อากาศมันระบายก็สามารถที่จะเปิดด้านในออกให้เหลือแต่มุ้งชั้นเดียวก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกัน ครับด้านหน้าเต็นท์นะครับ ฝั่งขวาของเต็นท์เองนะครับ ก็จะมีช่องสำหรับใส่ร้อยสายไฟเข้าไปนะครับ แล้วก็รูดซิปนะครับกันแมลงนะครับ ก็พี่ๆสามารถที่จะเอาปลั๊กไฟนะครับ สอดเข้ามาด้านในได้ตามช่องนี้นะครับ ซึ่งจะมีความกว้างพอสมควรนะครับ ครับ rain fly ของเต็นท์ตัวนี้นะครับ จะมีความห่างจาก inner พอสมควรนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆสังเกตดีๆนะครับ ตัว rain fly นะครับ แล้วก็ตัว inner จะมีความห่างกันมาก ห่างกันเยอะพอสมควร ซึ่งจะทำให้ระบบ flow อากาศหรือระบบการไหลเวียนอากาศของเต็นท์นะครับ ดีมากๆนะครับทำให้รู้สึกว่าเวลาเราอยู่ในเต็นท์แล้วนะครับ ไม่ร้อนอบอ้าวนะครับ บวกกับตัวผ้าที่เป็น Tec Fiber แล้วเนี่ยทำให้รู้สึกว่าโอ้โหอยู่ได้แบบเย็นสบายมากเมื่อเทียบกับเต็นท์ขนาดเดียวกันนะครับ ด้านในของเต็นท์นะครับ ก็จะมีช่องนะครับสำหรับใส่ของให้1ช่องนะครับ เต็นท์ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดพี่ๆดูจากข้างนอกเนี่ยอาจจะมองว่ามันเล็กไป แต่เนี่ยครับ พี่ๆดูที่ผมนั่งอยู่นะครับ ผมเองนะครับสูง1เมตร73เต็นท์ตัวนี้นะครับมีความลึกเข้ามาเนี่ยประมาณ2เมตร30นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองนอนให้ดูว่าเต็นท์ตัวเนี้ย ที่เขาบอกว่าเหมาะกับนอน2คน ผมจะลองนอนจากตัวผมคนเดียวนะครับ แล้วให้ตากล้องถ่ายให้ดูว่าเต็นท์ตัวนี้มันมีความกว้างขนาดไหน ครับ พี่ๆจะเห็นได้ว่านะครับ ผมนะครับสูง1เมตร73นะครับ ตัว เต็นท์นะครับมีความลึกประมาณ2เมตร30เซนโดยประมาณนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเรานับจากเสากลางลงมานะครับจนกระทั่งมาหาผมเนี่ยพื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะนอนได้อีก1คน เพราะฉะนั้น ผมกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดเป็นคนไซส์เอเชียหรือคนไทยที่ตัวไม่สูงมากนะครับไม่สูงมากเนี่ย เต็นท์ตัวนี้สามารถที่จะนอนได้เอาแบบเต็มที่เลยนะครับ4คนนอนได้แล้ว ตรงมุมนะครับตรงมุมก็จะเหลือพื้นที่นะครับให้กับวางของอะไรเล็กๆน้อยๆได้นิดหน่อยนะครับ อันนี้คือการนอน ประตูด้านหลังของเจ้าเต็นท์ตัวนี้นะครับก็จะมีลักษณะเหมือนตัวด้านหน้านะครับก็คือจะเป็นประตู2ชั้นนะครับเปิดมาก็จะเป็น ตัวผ้าทึบก่อนแล้วก็จะมีมุ้งนะครับ ก็สามารถที่จะเปิด แล้วก็สามารถที่จะม้วนเก็บได้เช่นกันนะครับเพราะที่ผมบอกคือระบบโฟล์แคปค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ ด้านบนของเต็นท์นะครับพี่ๆจะเห็นว่านะครับจะมีช่องระบายอากาศซึ่งสามารถที่จะเปิดปิดได้2ช่องนะครับ สามารถที่จะม้วนเก็บได้นะครับ เห็นไหมครับว่าระบบระบายอากาศดีมาก ครับและนี่ก็คือ Coleman Tepee 325 เวอร์ชัน2นะครับเต็นท์ที่ผมอยากจะแนะนำให้พี่ๆนะครับได้ลองมาสัมผัสกับมันดูนะครับมาดูของจริงได้ที่ร้านเรานะครับเรามีตัวอย่างเต็นท์ตัวจริงให้ดูเลยนะครับแล้วพี่จะรู้ว่า เต็นท์ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรีวิวนี้สวัสดีครับ